สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน วันนี้นำเหรียญ ปีพศสองพันสี่นะครับ เป็นเหรียญออสเตรเลีย สองพันสี่ อลิซาเบธนะครับผู้ชมอลิซาเบธที่สอง ออสเตรเลีย สองพันสี่ วงขอบเหรียญเรียบนะครับแต่มีทั้งหมดสิบสองเหลี่ยม สิบสองเหลี่ยมนะครับ ส่วนด้านหลัง ก็จะเป็นรูป สัตว์ต่างๆนะครับ นะครับอ่านี่รูปอะไรหนูเปล่าไม่รู้ผู้ชม เออผู้ชมลองดูแล้วกันนะครับ หนูว่าผู้ชมนี่เนี่ย นะครับ ห้าสิบเซนนะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สามสิบเอ็ดจุดห้าเอ็ด มิลลิเมตร น้ำหนัก สิบห้าจุดห้าห้า กรัม นี่เป็นเหรียญนิกเกิลนะครับนิกเกิล ถ้าใครเจอแบบนี้นะครับเก็บได้เลยนะครับ ปี สองพันสี่ นะผู้ชมนะ ปี สองพันสี่ ออสเตรเลียนะครับ นะครับด้านหลังก็จะเป็นรูปเนี่ยห้าสิบเซน มีรูปสัตว์ต่างๆเนี่ยมีปีกมีอะไรนะผู้ชมใช่ไหม ถ้าใครมีเนื้อเงินนะครับนะครับเนื้อเงินนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับติดต่อมาได้เลย รับซื้อนะครับให้ราคาพิเศษ นะครับปี สองพันสี่ นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม ไว้พบกันในวิดีโอ หน้าในครั้งต่อไป วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ